สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ เอามีดลงไปตะกร้า อันนี้พ่อใหญ่ลาวเอามาติดให้ตีแล้วเนาะจ้ะ ซื้อมาติดต่างหากแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวตีจะไปลองเบิ่งนะคะว่ามันจะรับน้ำหนักได้บ่เนาะ เพื่อได้ไปเก็บผงเก็บผักนะคะ อันนี้สามารถถอดออกแล้วก็ยกได้เลยจ้ะ แต่มันสิหนักแน่เนาะค่ะเนาะ นี่พ่อใหญ่ลาวเอามาเปลี่ยนให้ตีค่ะ อันนี้รถที่ตีได้มาเนาะ จ้ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะ ไปลองเบิ่งเนาะ ว่าปั่นแล้วมันสิเป็นจั่งใดจ้ะ นี่ล่ะ พ่อใหญ่โทรมาเนาะค่ะ บอกว่า เดี๋ยวฉันจะได้กลับมาแล้ว ว่าซั่นว่า ให้หมอเพิ่นตรวจสุขภาพฟันเนาะจ้ะ เพิ่นว่าพ่อใหญ่ลาวมีฟันได้มันอักเสบเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่สามารถสิให้ยาคีโมได้เนาะ ก็เลยให้ลาวมารักษาฟันก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวตีย่างเลาะก่อนค่ะ ย่างเลาะแถวนี้เนาะ ว่าเพิ่นมีหยัง ผักออกแล้วไปเนาะจ้ะ ไปเบิ่งไว้ก่อนค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานมาก็ได้ย่างออกมาเลาะเบิ่งนำเนาะจ้ะ ก็เป็นตาสงสารพ่อใหญ่ ย่างกลับไป กลับไปกลับมาอยู่ อุตส่าห์ลาวเตรียมกระโปรงกระเป๋าไปนะคะ เพื่อได้นอนเนาะ หมอบอกว่า เธอต้องกลับไปรักษาฟันให้มันดีก่อนค่อยกลับมา ซั่นว่า ดอกเหลืองๆ นี่ งามเนาะ ค่ะ ตอนนี้ผักขมกะกำลังแตกจ้ะ เบิ่งดู นี่ อ่อนๆ เลยค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หน้าก็เก็บได้แล้วเนาะ ฟันสิงโตก็ออกแล้วจ้ะ เนี่ย ฟันสิงโตอ่อนๆ เลยค่ะ ก็จะได้เก็บแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็นปะ อันนี้เป็นต้นเก่าของเพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังแทงออกมาแล้วจ้ะ ที่มาสังเกตไว้เนาะ สังเกตสังการไว้จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกับป้าก้อย เอารถมาลองตะกร้า ชุบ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  นี่ค่ะ พ่อใหญ่ลาวติดไว้ให้ แล้วเฮาก็สิเอาไว้ใส่เห็ดใส่ผักเฮาจ้ะนี่ เห็นบ่คะ นู้น ทะเลเนาะ ไป ไปพี่น้องกลับบ้านกันจ้ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ลาวสิมาบ่เห็น พามาดู เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ ฝั่งทะเลจ้ะ อากาศดีอยู่มื้อนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวตีไปเอารถก่อนจ้ะ รถ เดี๋ยวกุญแจออกเนาะ พยายามกลับมาแล้วจ้ะ มารถบัสค่ะ พอดีว่าตอนไปไปแท็กซี่เนาะก็คิดว่าจะได้นอนค่ะ หมอบอกว่า ต้องมาดูแล รักษาฟันก่อนจ้ะ ถึงจะ ไทยเอส สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
จ้ะตอนนี้นะคะ ตีไปครับอามันดุดมากนะคะ ตี กะ
Jeg vil plante til dem.
โอเค ตีกะแวะซื้อดอกไม้น้ำจ้ะ นี่ อามันดุด
Mamma, til at hun liker så heller.
นะคะ ตีได้มาเนาะ มันกำลังว่างขายจ้ะอากาศดีแล้ว อ่ะปลูกได้ลูกปลูกอันนึงเนาะเดี๋ยวเอามาไปปลูกข้างในด้วย อันนี้ของอามันดุดเด้
Hvordan tar det min?
เนี่ยอันนี้ของอามันดุดค่ะเพิ่นเลือกเองเนาะตีหันกล่องใส่แดดแน่เนาะ เดี๋ยวมาใส่ให้นะ นี่เห็นไหมมันมีรากดึงรากออกก่อน
Putt inn her.
อันนี้ก็
Det er lurt, da.
เนี่ยอามันดุดเป็นเลือกเองได้เนี่ยจ้ะ ปีนี้ตีสิปลูกดอกไม้หลายๆปลูกผักหลายๆเลยจ้ะ มีแผนแล้วเนาะ ข้างกำแพงก็จะปลูกดอกไม้ปลูกสลัดจ้ะ คอยติดตามไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เต้มุน
Oh.
สวยจังเลยเอามันเลือกสีชมพู
Mamma, det er cobwebs!
This one and then root.
Ah, det er kviklo.
Yeah, put them in small plant, small butter. Okay, do have พอแต่ดินซี
Okay.
ฮะพอ So
Hei.
also put them down, put them down also ฮาดันนะบุญละ so
Okay.
พามันโดดปลูกดอกไม้กันจ้ะ โอเคค่ะ
Yummy.
ยังมีแล้ว มันดูเป็นหลักกินอันนี้นะจ๊ะ เป็นหลักกินกระเทียมปลา หนูดึงอันนี้อย่าดึงหัวขึ้นมานะลูกนะ มันมากินกระเทียมปลาจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปลุยปลากระเทียม ไปนั่งกินคักๆเลยมันดูเลย
MIAMIC.
พอใหญ่กะพอมาหอดกะ เรากับไปเลยค่ะ ไปหาหมอฟันเนาะ เมื่อยว่าสันวะ
Og jeg laga flink. Eller hva det var det smakte.
รถเมล์มาสาคือได้บุญนี่จ้ะเราก็เลย อันนี้เลยค่ะแลนมาเลยเนาะ
Jeg smaker det.
ออกมาไม่สมัครเลยหรอกหนูกินเลย ดูกินอ่ะ
Åh,
จะไปปัง
Det er klar for å spise.
ต้น กระเทียมปลาต้นหน่อยจะแซ่บจ้ะ
Lin. Og vi kan putte med lin.
ปลูกไว้ไม่ต้องรดน้ำเลย เดี๋ยวน้ำ
Tack.
เดี๋ยวอันเพิ่นกะสิอันนี้เอง เดี๋ยวจะไปตั้งไว้ไสนะ
Alin.
เดี๋ยวไปปลูกข้างในอีกสองต้นเนี้ยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นกับต้นใหญ่จับเป็นกอใหญ่ออกมาเลยค่ะ ปลูกหมองละต้นกับพ่อเนาะ ปลูกต้นไหนอีก อันนี้เฮาเก็บไว้ถ้าปลูกผักจ้ะ
I am Iron
สวยไหม ถามคุณป้าสิสวยไหมครับ
Tack.
เก็บดอกไม้มา
Du kan ju putte in.
เดี๋ยวนี่ไง นี่
Tack.
สวย
Veldig สวย
เดี๋ยวเป็นสวยนั่นแหละ ร้องเพลงดงดีโดให้ป้าเขารู้ป้าฟังหน่อยสิ สวยไหมอันนี้
Og her er ikke beautiful.
You're beautiful สวย พูดสิ สวย
สวย
อย่าสวยมาก
สวยมาก
มันเหมือน butterfly ใช่ไหม ลูกไต butterfly ไหม
Ja, mamma. Butterfly liker heller kjempemye. Så det er mange dyr som liker for men den kan jo få seg
โอเคปะ
på butterfly.
สวัสดีคุณลุงป้าแล้วก็บ๊ายบายเนาะอยู่จะกินข้าวกันเนาะ โอเค คลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวตีขอตัวไปปรุงใหม่ต่อนะคะ แล้วก็จะพาเล็กน้อยไปกินข้าวจ้ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ปิดให้มาม่าด้วย
บ๊ายบาย